สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของฟังก์ชัน Trim สำหรับ Trim เนี่ยนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่ามันมีไว้ใช้ทำอะไรสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ ผมอธิบายเข้าใจง่ายก็คือเหมือนเป็นการปรับระดับหัวเรือให้เชิดขึ้น หรือว่าให้จิกน้ำลงนะครับ ง่ายๆเนาะและสำหรับสถานการณ์ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเหตุใดเราถึงจะต้องเอ่อให้หัวเรือเชิดขึ้น หรือว่าจะต้องให้จิกน้ำลงนะฮะ ก็สำหรับการกด trim ลง เราจะเรียกว่าคือให้หัวเรือจิกน้ำมากขึ้นเนี่ยนะครับ เพื่อให้ body ตัวเรือเนี่ยมีผิวสัมผัสกับน้ำ ที่ดีขึ้นนะครับ สถานการณ์ที่ใช้ trim แบบนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสถานการณ์ที่ออกตัวในการแข่งขันนะครับ นักแข่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปรับ trim ลง เพื่อให้ตอนออกตัวเนี่ย เรือจิกน้ำได้ดียิ่งขึ้นและพุ่งออกไป ทำความเร็วได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเอ่อเวลาเข้าทุ่นเนี่ยพอ เรือมันจิกน้ำได้ดียิ่งขึ้น เราก็จะเข้าทุ่นได้คมกว่าเดิม ลดเวลาในการเข้าทุ่น อันนี้ก็ส่วนใหญ่นักแข่งจะเป็นคนใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วน trim up เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้ในกรณีที่ขับในสถานการณ์ที่เราจะต้องปะทะคลื่นอยู่บ่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งเวลาเราขับที่ทะเลเนี่ยนะฮะหัวเรือเราเนี่ยมันปักอยู่ที่คลื่นตลอดเวลา มันทำให้เรา เปลืองน้ำมันนะครับ เสียพลังงานในการขับขี่นะฮะฉะนั้นเราอาจจะปรับหัวเรือขึ้นนิดนึงเพื่อให้มันเชิดแล้วสามารถสู้คลื่นได้ดียิ่งขึ้นทำให้คุณภาพในการขับขี่หรือว่าความสนุกในการขับขี่ เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับภาวะการขับขี่ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ trim ที่ที่ neutral คืออยู่ตรงกลางนะแต่ถ้าในขณะที่เราน้ำมันเต็มถังเนี่ยถ้าขึ้นตรงนี้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เวลาขับขี่เนี่ย พอเรือเพน้ำแล้วอ่ะเราอาจจะยกหัวขึ้นนิดนึงสักหนึ่งเลเวลนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อลด friction ระหว่างที่ท้องเรือไปเสียดสีกับน้ำพอเรือมาลอยขึ้นมา power per weight ratio เนี่ยมันจะทำให้เราใช้พลังงานของเรือ ได้ประหยัดยิ่งขึ้นในความเร็วเท่าเดิม ทีนี้ผมจะให้มาดูฟังก์ชัน T D E ที่อยู่ใน ซีรีส์ของเรือ เอฟ เอ็กซ์ Series ของเรานะครับ น้ำพัดเราไปข้างหลัง ฉะนั้นเราต้องใช้ฟังก์ชัน T D E เพื่อให้ทวนกระแสน้ำเราก็จะกด T D E up เพื่อ น้ำพัดเรามาทางข้างหลังใช่ไหมเราก็กดดันขึ้นไปข้างหน้า อ่ะมันขึ้นแล้ว T D E forward จริงๆมันจะต้องมีเสียงด้วยแต่อันนี้เราปิดเสียงไว้ มันขึ้น T D E forward ทีนี้เราก็ต้องคอยแค่ control อ่ะตอนนี้ครับเราใช้ T D E มาพักหนึ่งแล้ว forward นะครับน้ำไหลข้างหลังเรากดเพื่อชะลอไว้เราก็ยังอยู่ใกล้ๆกับที่เดิมแต่นี่คือฟังก์ชัน T D E ที่เพิ่มเข้ามาเป็นฟังก์ชันเอ่อเขาเรียกว่าเติมเต็มในการขับขี่ให้กับเรานะครับโอเคมาถึงขั้นตอนการแนะนำฟังก์ชัน Cruise Assist ที่อยู่ตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะ Cruise Assist เนี่ย จะสามารถ activate หรือทำงานได้ก็ต่อเมื่อเครื่องยนต์เนี่ยวิ่งไปอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับเป็นขั้นต่ำพอเราขับไปเครื่องยนต์สมมุตินะครับผมเร่งตรงนี้ปุ๊บ ถึงที่ สามพัน รอบเนี่ยแล้วเรากดเซตปุ๊บ สัญญาณเตือนมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดสามครั้งนะฮะหลังจากที่เรากดเซตเสร็จ เราก็ยังคงต้องกำอยู่นะครับเมื่อเราค่อยๆเร่งนะฮะมันจะขึ้นข้างหน้าจอว่า Cruise Assist Set นั่นคือ เราได้ทำการเซตความเร็วล็อกความเร็วไว้แล้วนะครับจะส่งผลให้เมื่อคุณกำคันเร่ง จนมิด รอบก็จะไม่ได้เร่งขึ้นมานะครับ ซึ่ง พอคุณเซตเสร็จนะครับกำจนมิดเนี่ย เวลาคุณต้องการเพิ่มรอบความเร็วนะครับให้กดตรงนี้ถ้ากดขึ้นก็คือเพิ่มรอบขึ้นนะครับกดลงก็คือ ปรับรอบความเร็วให้ลดลงนะครับ ถ้าห้าปุ๊บจะเจอคลื่นพอดีเลย โอเค โอเคสำหรับ Cruise Assist เนี่ยนะครับ เมื่อคุณเซตแล้วแล้วกดเพิ่มความเร็วฮะ มันจะสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดห้าเลเวลเลเวลละห้าร้อยรอบอย่างเช่นนะครับสมมติเราเซตขั้นตอนแรกเนี่ยเราเซตไว้ที่ สามพัน รอบใช่ไหมครับกดครั้งที่หนึ่งเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย รอบนะครับกดครั้งที่สอง ก็จะเป็น สี่พัน รอบนะครับเพิ่มไปทีละห้าร้อยรอบนะครับจนไปถึงบวกห้า ได้อีกทีนึงพอดีเลย มันก็จะลดมาเรื่อยๆมันกำลังลดอยู่ ในขณะขับขี่เนี่ยถ้าเราต้องการจะยกเลิกฟังก์ชัน Cruise Assist เนี่ยเราก็เพียงแค่คลายคันเร่ง เครื่องก็จะมีสัญญาณดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดสามครั้งก็แปลว่าได้ตัดฟังก์ชัน Cruise Assist แล้วท่านก็สามารถ control ความเร็วได้ด้วยนิ้วของท่านเองนะครับสำหรับ Cruise Assist เนี่ย มันจะสามารถ ช่วยเหลือในการขับขี่ได้ก็คือเวลาเราเดินทางระยะไกลๆแล้วรู้สึกว่าเมื่อยนะครับก็มันไม่ต้องกำปล่อยกำปล่อยอันนี้คือสามารถกำแล้วก็ control ความเร็วขึ้นลงเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วเนี่ยได้โดยปุ่มเพียงสองปุ่มนี้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ เอ่อวิธีการใช้งานของ Cruise Assist ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับนั่นคือ No Wake Mode ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่อยู่ในเรือ เอฟ เอ็กซ์ Series ของเรานะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะมันก็จะอยู่ในตัวของ จี พี Series ด้วยเช่นกัน นั่นคือ No Wake Mode ครับ No Wake Mode นะครับ ใช้สำหรับ การที่ เราจะเข้าหรือออกจากท่าอย่างเช่นมารีนาเป็นต้น โหมดนี้เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าไม่มีคลื่นทำให้เรือเราเนี่ยไม่มีคลื่นนะครับ เป็นมารยาทในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดใช้ให้ดูนะฮะ กดค้างปุ๊บ สามวิ มันจะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ด ขึ้น no wake no wake ความสำคัญของมันก็คือ มันทำให้เข้าท่าแบบไม่มีคลื่นเราไม่ต้องเร่ง รอบมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนคลื่นยังใหญ่อยู่เลยเราก็ลบหนึ่งหรือว่ามันช้าไปเราก็บวกหนึ่งได้จาก สองพัน เป็น สองพันสามร้อย มันจะขึ้นมา สองร้อย รอบ สังเกตจากด้านหลังเมื่อเราใช้ no wake mode เนี่ยคลื่นคลื่นที่เกิดขึ้นจะเป็นคลื่นที่ <coughs> ลูกค่อนข้างเล็ก ทำให้คลื่นเราเนี่ยไม่ไปรบกวนคลื่นลำอื่นเวลาที่เข้าออกจากมารีนานะครับ แต่พอเราออกจากมารีนาเสร็จแล้วเราต้องการจะเร่งความเร็วเราก็สามารถเร่งได้เลยโดยไม่ต้องกดอะไรเราก็สามารถ กำคันเร่งปุ๊บ No Wake Mode ก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับง่ายมากและนี่คือเป็นหนึ่งมารยาทในการใช้เส้นทางทำน้ำร่วมกับผู้อื่นที่ควรจะต้องเรียนรู้ไว้ครับผม